โอเคสวัสดีทุกผู้ชมนะครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ ดินมาวิ่งดินมากันหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยววิดีโอนี้จะโยนดินกันบ้างแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับไป เดี๋ยวโยนออกเลยนะครับผมเดี๋ยวโยนออกไปเลยนะโยนออกโยนออกไปเลย เดี๋ยวพักวิ่งดินไว้ก่อนนะครับผมไป เอาแคทนี่แหละโยนอะบืดบืดบืดโยนออกไปเลยนะครับผมไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับ let's go แล้วก็สลับกันไปนะครับผมสลับกันบ้างแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับไป เฮ้ยโอ้โหจะทะลุทำไมเนี่ย เฮ้ยทำไมแคทเหยียบไม่จมมาเฮ้ยมึนอะไรเนี่ย พี่เขามึนอะไรของเขาวะเนี่ย ไป ไปครับไป อุ้ยเกียร์กระต่ายเลยเหรอ โหดเกินโหดเกินเกียร์กระต่ายเลย นี่ครับ เรือเลยครับผม โยนครับท่านผู้ชมครับมา ว่าไป จะเร็วกว่านะโยนอะ เร็วกว่านะ ว่าไป สลับกันไปอะสลับกันไปสลับกันมาอยู่อย่างนี้แหละ นี่ เอา เอาว่าไป ท่านผู้ชมว่าไป โอ้โหแป๊บเดียวเต็มอะ แล้วบุ้งกี่หนึ่งได้อย่างเยอะนะ ว่าไป บุ้งกี่หนึ่งได้โคตรเยอะเลยนะ เท่าไหร่วะ3 คิวเหรอ น่าจะประมาณ3 คิวอะ ว่าไป กลับมาขับแคทแล้วกลับมาขับแคทแล้ว ดูการสวิงมันดิ โอ้โห เดี๋ยว JCB มาเขี่ยดินนะครับ แคทตัก JCB มาเขี่ยดิน ตักโยนตักโยนนะครับผม ว่าไป ว่าไป คุณดูคิดว่ามันจะได้เร็วกว่าเดิมไหม เนี่ยว่าไปเลยครับผมว่าไปเลย ดูการสวิง โอ้ยหรอไม่ทันใจเลย จื้อเอาเก็บให้สะอาดนะครับผม เอาให้สะอาดเอาให้สะอาดไปเลย ไปครับว่าไป ว่าไปมืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วเดี๋ยวเปิดไฟสักหน่อยนะบึ๊บนี่ได้อันเดียวครับ เปิดได้แค่หลอดเดียวครับผม แคทมีไฟแค่นี้ครับ ช่วงแรกๆอ่ะที่เกมมันเปิดตัวผมเล่นแคทเนี่ย ไฟนี่มองไม่เห็นเลยนะครับอันนี้เขาคือเขาลดความสว่างลงนะครับ ไฟนี่คือมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> งงไหมคือไฟมองอะไรไม่เห็นคือมันสว่างเกินครับนะ มันสว่างเกินครับ แบบจ้ามองไม่เห็นดินเลยขาวไปเลยอะ ว่าไป วิดีโอนี้เอาแคททำงานกลางคืนเลยท่านผู้ชม ว่าไปเดี๋ยวเอา JCB มาเขี่ยดิน เรามีลูกน้องแล้วเรามี JCB แล้ว เรามีลูกน้องแล้วเรามีลูกน้องแล้วนี่เลยมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้บอกแล้วไฟสว่างมากอ่ะ แล้วก็แบบ ไฟมันจะพุ่งไปเป็นลำนะครับเป็นลำเลยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ ดูอย่างเงี้ยนะเป็นลำเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมดูด้านข้างเนี่ย ไฟนี่โคตรดีอ่ะ ทำกลางคืนสบายบอกได้เลยนะครับผม โอ้ยสวิงเธอเดี๋ยวกูหักทิ้งนะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ไปเลยอ่ะท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โห อะไรวะดันสวิงแม่งไม่สวิงเลย โอ้ย ส่งเคมดีไหมเนี่ยหรือซื้อใหม่ดีท่านผู้ชม แต่มันก็ยังทำงานอยู่เนาะ โอ้โหอะไรวะแม่งดันสวิงไม่ไปอะ งงตึ๊บ โยนไปครับผมโยนดินไป นะครับผม ช้าจัดช้าจัด เพลินไหมท่านผู้ชม เพลินๆกันไป โยนกลางคืนซะด้วยนะครับ เอ๊ะโยนดินมันต้องเอาดินไปหมดไปใช่เหรอ งานหลักเลยนะเนี่ยต้องทำครับผม งานหลักที่ต้องทำนะครับ เดี๋ยวพวกงานวางท่อพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะใช้ JCB นะท่านผู้ชม งานขุดงานอะไรงานใหญ่ๆเนี่ยเราต้องใช้แคทนะครับพวกงานเล็กๆเดี๋ยวจะใช้ JCB นะครับ นี่ดันไปเลยไป เดี๋ยว JCB เดินขึ้นตรงนี้เลยวิดีโอหน้านะ โอ้ดันสวิงแต่ไม่ไปให้อ่ะ ดูมือมันนะท่านผู้ชมดูมือมันนะ ดูมือมันนะ ดูมือมันดูมือมัน เนี่ยเห็นมือมันนะ โอ้ยงึกงึกงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก สัก10 นาทีก็พอละวิดีโอนี้นะครับผมไม่มาก เพราะว่ามันมีแต่งานโยนนะครับผม งานโยนแบบ จอยล้วนๆครับผมเฮ้อ โอ้โหกูกดผิดอีกโอ้ย ดีจริงๆ เดี๋ยวผมถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปทำนอกรอบนะครับในงานขุดตรงนี้ เอาเดินลัดไปอย่างนี้เลย <laughs> ปึ๊บ กดผิดนะครับโทษทีครับผมท่านผู้ชม ปึ๊บ เนี่ยมันขับเร็วได้นะมันขับเร็วได้แต่จอยมันไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ ว่าไปครับท่านผู้ชม ว่าไป เฮ้บว่าไป ว่าไปนี่ ต้องว่าไปครับผมต้องว่าไปแบบนี้ เฮ้บว่าไป อืด เฮ้บเฮ้บเฮ้บว่าไป กว่าจะสวิงถึงเนาะมึงเนาะ ทำไมไม่มีไฟด้วยวะแคท 349F มีไฟท้ายด้วยเหรอ ใช่เหรอวะ เอ้ยมีไฟด้วยวะ เราสามารถเปิดไซเรนได้นะครับท่านผู้ชม เอ๊ะเป็นไง ไซเรนนี่เป็นไฟจริงๆนะ ไฟจริงๆเลยนะครับ ไฟที่สามารถมีแสงจริงๆนะครับไม่ใช่มีแค่แสงตรงไซเรนที่มันหมุนอย่างเดียวนะเป็นไฟที่มัน มองเห็นจริงๆอ่ะ โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าจะพา JCB นะครับท่านผู้ชม มาลองเขี่ยดินข้างบนนี้ดูนะครับนะก็เขี่ยๆให้มันสะอาดสะอาดนะครับผมโอเค เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวโยนเอา JCB โยนมาฝั่งนี้ด้วยสวัสดีครับ